สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาอัปเดตข่าวข่าวของดาราที่พวกเราชื่นชอบกันดีกว่านะคะ จ้าวลู่ซือนั่นเองค่ะ แล้วก็ในครั้งนี้มีข่าวนะคะว่าทางลีโออูนะคะ ก็ทำการฟ้องแฟนคลับของจ้าวลู่ซือค่ะ ก็ฟ้องยื่นฟ้องไปเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ สาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองค่ะ สำหรับข่าวนี้ก็มาจากนะคะ หนึ่งหกสาม ดอท คอม Forum Entertainment นะคะ ข่าวนั้นเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ ก็บอกว่าทั้งคู่อะค่ะ ทั้งจ้าวลู่ซือแล้วก็ลีโออูเนี่ยเคยโด่งดังมาด้วยกันจากการร่วมงานดังมากๆเลยเนาะ เรื่องนั้นพวกเราชอบมากเลยค่ะ ดาราจักรรักลำนำใจนะคะ ซึ่งแบ่งเป็น สอง part part หนึ่ง แล้วก็ part สอง นะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ แฟนๆต่างก็ชื่นชอบทั้งคู่เลยนะคะ ในฐานะคู่ที่มีเคมีดีมากๆเลย แล้วก็วัยใกล้เคียงกันด้วยนั่นเองนะคะ แต่ทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ สาม เมษายน ปี สองพันยี่สิบห้า ทางสตูดิโอของลีโออูนะคะ ก็ได้ดำเนินการครั้งใหญ่เลยนะคะ ได้ฟ้องร้องชาวเน็ตจำนวนมากเลยค่ะ ซึ่งก็เป็นชาวเน็ตในจีนแผ่นดินใหญ่นะคะ แล้วก็พบว่าชาวเน็ตที่เป็นจำเลยเหล่านี้ก็ล้วนแต่เป็นแฟนคลับตัวยงของจ้าวลู่ซือนะคะ ก็ณจุดนี้ไม่รู้ว่าเขารู้ได้อย่างไรเนาะ แต่ก็เอาเป็นว่าเนื้อข่าวเขาบอกมาอย่างนี้นะคะลีโออูนั้นได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะ เมื่อเขาได้แสดงกับจ้าวลู่ซือในเรื่องดาราจักรรักลำนำใจนะคะ แต่แล้วก็มีการเปิดเผยว่าลีโออูนั้นถูกจ้าวลู่ซือนะคะทำการดุนะคะ มีใช้คำว่าดุอะในกองถ่าย นี้จากนั้นวิดีโอนี้ก็แพร่ระบาดนะคะ ทางอินเทอร์เน็ตค่ะ ต่อมาก็มีรายงานว่าลีโออูแล้วก็จ้าวลู่ซือนั้นมีความแอบรักกัน แล้วก็บางทีก็มีข่าวว่าทั้งคู่นั้นทะเลาะกันด้วย คือนอกจากนี้ก็มีการทะเลาะวิวาทระหว่างเขานะคะกับเซียงหันจือ ซึ่งเป็นแฟนสาวที่เป็นข่าวลือในตอนนั้นน่ะนะคะ ในตอนที่มีข่าวกับจ้าวลู่ซือ ก็มีข่าวแทรกซ้อนมาว่าเขานั้นมีแฟนแล้วนี่ ชื่อว่าเซียงหันจือนะคะ ซึ่งก็เป็นนางเอกเช่นเดียวกันเนาะ เซียงหันจือต่อมานะคะ เอ่อ ลีโออูก็ได้เริ่มฟ้องแฟนๆนะคะของจ้าวลู่ซือ ซึ่งเห็นได้ชัดว่าเกี่ยวข้องกับข่าวลือเหล่านี้ค่ะ แล้วก็การเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของเขาในครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะประกาศด้วยนะคะ ว่าความร่วมมือของเขากับจ้าวลู่ซือนั้นคงจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วหรือเปล่า เพราะว่าแฟนคลับเป็นแฟนคลับตัวยงของจ้าวลู่ซือนั่นเอง เพราะฉะนั้นต่อไปถ้าจะมีโปรเจกต์อะไรคู่กันเนี่ยทางแฟนคลับที่โดนฟ้องเหล่านั้นก็คงไม่สนับสนุนอยู่แล้วนะคะ คงจะไม่ให้จ้าวลู่ซือมาร่วมงานกับทางลีโออูประมาณนี้ค่ะในเนื้อข่าวนะคะยังเล่าอีกว่าเมื่อปลายปีที่แล้วก็คือปลายปี สองพั พันยี่สิบสี่ จ้าวลู่ซือกำลังถ่ายทำละครเรื่องใหม่นะคะ Almost Love ร่วมงานกับคุณเผิงกวนอิงค่ะ ทีนี้เธอนั้นรู้สึกไม่สบายแล้วก็ถูกหามส่งโรงพยาบาลนะคะ จากนั้นก็มีรายงานว่าจ้าวลู่ซือป่วยนะคะ มีอาการออกทางร่างกายคือพูดไม่ได้แล้วก็มีภาวะของโรคซึมเศร้าด้วย ทีนี้เธอเข้าทำงานอีกครั้งในช่วงปลายเดือนมกราคมของปีนี้ สองพันยี่สิบห้า แล้วก็อุทิศตนให้กับการบันทึกรายการเรียลลิตี้เพื่อการกุศลนะคะ ทางช่อง Mango ที วี เพื่อนๆ A Little College แต่ก็ประสบปัญหาต่างๆมากมายนะคะ ในตอนแรกของรายการก็มีการโต้เถียงกันทั้งในเรื่องคำพูด แล้วก็การกระทำของจ้าวลู่ซือในรายการค่ะ รวมถึงการถามเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆบนภูเขาว่าทำไมเอ่อเธอถึงไม่ถ่ายรูปศิลปะล่ะ แล้วก็การที่พูดเหมือนดุนะคะ คุณปู่แก่ๆท่านหนึ่งที่มีฝีมือช่างมากคนหนึ่งที่ไม่สามารถหาผู้สืบทอดตำแหน่งต่อไปได้นะคะ เพราะเห็นแก่ตัวเกินไปแล้วก็ไม่ยอมถ่ายทอดงานฝีมือของเขาให้กับผู้อื่น เธอก็ยังแกล้งทำเป็นโง่แล้วก็เปิดเผยว่าเธอไม่รู้ว่าการไม่รู้จักการใช้ไม้เท้านะคะ เธอถูกวิจารณ์นะคะจากคำพูดแล้วก็การกระทำที่เกินความจริงเนี่ยถึงสามครั้งด้วยกันจากการออนแอร์วันแรกของรายการวาไรตี้เนี่ยนะคะ โดยไม่คาดคิดเมื่อเร็วๆนี้ก็ได้มีรายงานออกมาว่าแฟนๆของเธอค่ะ แฟนคลับของจ้าวลู่ซือก็ถูกฟ้องร้องโดยทางลีโออูนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นพายุนะคะที่เข้ามากระหน่ำซ้ำเข้าไปอีกนะคะกับจ้าวลู่ซือเออก็เป็นแฟนคลับก็คงจะกระทบมาถึงจ้าวลู่ซือด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าเนื้อหาที่ทางอู่เล่ยฟ้องชาวเน็ตเนี่ยนะคะ คืออะไรกันดีกว่านะคะ คือล่าสุดเนี่ยลีโออูได้ฟ้องร้องชาวเน็ตผ่านสตูดิโอของเขา โดยระบุว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ละเมิดสิทธิในการสร้างชื่อเสียงของลีโออูด้วยการตีพิมพ์คำพูดนะคะที่ออกไปในด้านของการดูหมิ่นแล้วก็หมิ่นประมาทต่อลีโออูนะคะ ทางสตูดิโอก็จึงออกโรงนะคะ ขอแจ้งเตือนผู้ที่เกี่ยวข้องให้หยุดพฤติกรรมที่น่าสงสัยดังกล่าวโดยทันที เพื่อไม่ให้เกิดผลเสียหายที่อาจลุกลามมากขึ้นค่ะโดยเขาอ้างไปนะคะที่ย้อนกลับไปในฉากที่มีการถ่ายทำเรื่องดาราจากรักนำนำใจนะคะ ก็คือได้เกิดเหตุการณ์การใช้คำหยาบคายที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก ตอนนั้นทีมงานได้เผยแพร่คลิปเบื้องหลังลงบนเว่ยป๋ออย่างเป็นทางการก็เห็นได้ชัดว่าไอ้ฉากนั้นจ้าวลู่ซือไม่รู้นะคะว่าว่าฉากขี่ม้าเพื่อนๆจำฉากขี่ม้าได้ไหมที่น้องจ้าวลู่ซือร้องว้ากว้ากว้ากเลยนะคะ คือน้องเขาไม่รู้ว่าตอนนั้นได้เริ่มการถ่ายทำแล้วอ่ะได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะม้าก็วิ่งอย่างบ้าคลั่งไปแบบเออน้องเขาตกใจคือม้ามันวิ่งไปรอบๆแต่ว่าก็มีมีลีโออูนั่งอยู่ด้วยเพื่อนๆคงจะนึกออกเนาะบรรยากาศของฉากนั้นที่พวกเราได้เห็นเบื้องหลังนะคะแล้วน้องจ้าวลู่ซือก็แบบโอ้ร้องไห้เลยอ่ะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยม้านั่นนะคะคือชาวชาวเน็ตที่เป็นแฟนคลับของจ้าวลู่ซือก็อ้างว่ามันอยู่ภายใต้การควบคุมของลีโออูนี่แหละ ซึ่งนะคะเจ้าลู่ซือก็คิดผิดว่าม้ามันควบคุมไม่ได้ แล้วก็ร้องไห้โฮเลยค่ะลีโออูเองก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรสักพักหนึ่งนะคะ จึงได้เพียงแค่ปลอบใจเธอด้วยเสียงเบาๆ หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้รับคำชมเชยถึงความรู้สึกว่าเป็นเคมี คู่เคมีที่แข็งแกร่งมากๆ แล้วก็ลีโออูก็ได้รับคำชมเชยว่าเป็นสุภาพบุรุษมากเลย แต่ว่าโดยไม่คาดคิดนะคะ หลังจากที่จบเรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยมันก็มีวิดีโอเนี่ยหลุดออกมาอีกค่ะ เพราะว่าเจ้าลู่ซือไม่เพียงแต่หลั่งน้ำตาในฉากขี่ม้านี้เท่านั้น แต่ว่ายังด่านะคะลีโออูอีกด้วย แม้ว่าลีโออูนั้นจะไม่ได้รู้สึกเสียหน้าแต่อย่างใด แต่ว่าสีหน้าของเขาก็ดูจืดเจือนมากๆ จากนั้นชาวเน็ตบางส่วนก็ได้ขุดคุยมาว่าก่อนนะคะที่ซีรีส์เรื่องนี้จะ on air ก็มีข่าวลือว่ามีดาราชายคนหนึ่งเนี่ยโดนดาราหญิงด่าในกองถ่ายค่ะ แม้ว่าจะไม่มีการทะเลาะกันเกิดขึ้นณที่เกิดเหตุ แต่ในคืนวันถ่ายทำเนี่ยทางฝ่ายชายก็รีบแจกซองแดงใหญ่แบบเป็นจำนวนมากให้กับเจ้าหน้าที่ทันทีเลย แล้วก็ขอให้ยุติการถ่ายทำโดยเร็วที่สุด นี้วันรุ่งขึ้นนะคะ ทีมงานก็ทำตามที่ดาราชายผู้นั้นต้องการ แล้วการเอ่อเขาเรียกว่าการจบอะรวดเร็วมากเลย จนพวกเขาแทบไม่มีเวลาจะได้พักกินเค้กคือไม่มีเวลาได้พักของว่างอะไรง่ายๆ ชาวเน็ตหลายคนก็เชื่อว่าฝ่ายที่ร่วมอยู่ในข่าวลือเนี่ยก็คือลีโออูแล้วก็เจ้าลู่ซือนั่นเองนะคะ แล้วก็เหตุการณ์ดังกล่าวนี้นะคะ ก็ทำให้ทั้งสองคนมีความแค้นเคืองต่อกันค่ะ จากนั้นชาวเน็ตก็ได้วิเคราะห์นะคะ คดีที่สตูดิโอของลีโออูนั้นยื่นฟ้องแล้วเนี่ยเชื่อว่านอกจากข้อเท็จจริงที่ว่าแฟนๆของทั้งสองฝ่ายมีปฏิสัมพันธ์นะคะกับผลงานใหม่ของลีโออูและเจ้าลู่ซือน้อยลงแล้วเนี่ยการต่อสู้ด้วยวาจาก็ยังไม่สามารถจะเอามาหยุดได้ค่ะ แล้วก็ทุกครั้งที่เจ้าลู่ซือมีผลงานใหม่นะคะ คู่เคมีของลีโออูแล้วก็เจ้าลู่ซือนั้นก็จะต้องมีการพูดถึงออกมาแล้วก็หวังว่าทั้งสองคนนั้นจะได้ร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้แบบเพื่อสร้างระยะห่างจากลีโออูกับแฟนๆสาวๆซึ่งได้รับข่าวขึ้นมาในภายหลังนะคะ ทีนี้ค่ะทางด้านของก็มีผู้วิจารณ์เนาะแฟนๆของแฟนๆที่เป็นผู้หญิงอะค่ะมาวิจารณ์ลีโออูว่าเป็นเพราะความนิยมแน่ๆเลย อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อวิเคราะห์สไตล์การแสดงของทั้งสองคนในช่วงแบบปีที่ผ่านมานะคะก็พบว่าหลังจากเรื่องดาราจักรรักลำนำใจแล้วเนี่ยค่ะทางด้านของพระเอกเนาะลีโออูก็ได้ไปเล่น In the Snowstorm นะคะคู่กับน้องเจ้าจินไม้เล่นคู่กันก็เห็นได้ว่าสไตล์การแสดงของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจนเลยนะคะรวมถึงภาพยนตร์ด้วยที่เขาไปเล่นมาก็เล่นคู่กับคุณหูเกอร์ด้วยนะคะแล้วก็ภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้น้องลีโอเนาะก็มีภาพยนตร์ถึงสองเรื่องด้วยกันนะคะตั้งแต่ปี สอง พันยี่สิบสอง เป็นต้นมาถึงปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยที่พวกเราได้ดูกันนะคะในภาพยนตร์ก็มีเล่นคู่กับคุณเจียงฉินฉินด้วยค่ะ ซึ่งก็แน่นอนว่านะคะมีความเคมีที่ดีต่อกันมากๆเลย ก็เป็นแบบนักแสดงที่เก่งอะเนาะ ลีโออูก็เล่นได้มีเคมีกับนางเอกทุกคนนะคะ แล้วก็ฉากมันก็ใกล้ชิดกันนะเอาง่ายๆค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าทางด้านของละครไอดอลทั้งหลายในตอนนี้ก็ไม่ได้เจอนะคะลีโออูมานานแล้วเช่นเดียวกัน ส่วนจ้าวลู่ซือนั้นยังคงถ่ายนะคะในแนวซีรีส์ไอดอลโบราณอยู่หลายเรื่องที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเซินอิน คู่กับคุณหวังอันวี่ แล้วก็มีเรื่อง ที่คู่กับคุณหลิววี่หนิงอะนะคะ เรื่อง มั่นมุกมั่นหยกนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าก็ทำให้จ้าวลู่ซือกับลีโออูนั้นห่างกันไปแล้วนั่นเองนะคะ อืม เอาละค่ะ ก็จากเนื้อข่าวเนาะก็น่าจะฟ้องหมิ่นประมาทนั่นแหละ แล้วก็ข้อมูลเท็จที่เอาโพสต์ขึ้นไปบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียนะคะ อืม ณ จุดนี้ ณ จุดนี้มันไม่มีใครรายงานข่าวได้ละเอียดกว่านี้แล้ว <laughs> นี่ไปได้มาเนาะ account นี้เขาใช้ชื่อว่า A Cup of Feeling นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆมีข่าวอะไรจากแวดวงนะคะ แฟนคลับของน้องจ้าวลู่ซือในประเทศไทย หรือว่าแฟนคลับของลีโออูในประเทศไทยก็เอามาแชร์ให้แอดวาน เอ่อได้ทราบบ้างก็ได้นะคะ ว่าคดีเนื้อหารายละเอียดเนี่ยมันใช่แบบว่าเออปล่อยข้อมูลเป็นเท็จ แล้วก็เรื่องของหมิ่นประมาทหรือเปล่านะคะ ก็น่าจะแบบแฟนคลับก็น่าจะมีอะไรที่ละเอียดละเอียดแบบรู้ลึกเข้าไปมากกว่านี้ไหมเอ่ย อันนี้มันก็เป็นเรื่องราวของผู้ที่รายงานข่าวอยู่ในประเทศจีนนะคะ ก็ฟ้องไปเมื่อวานนี้เพื่อนๆวันที่สามนะคะ เมษายนปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ อืม เอาละค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็รอน้องจ้าวลู่ซือของพวกเราให้แข็งแรงสุดๆเลยนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามอยากให้ทางจ้าวลู่ซือเองก็ต้องควบคุมไอ้พวกบนอินเทอร์เน็ตด้วยเช่นเดียวกันนะ หวานว่าบางทีกระทู้หรือว่าโพสต์ที่เป็นแง่ลบของจ้าวลู่ซือนะ มันออกมาเยอะแล้วก็ออกมาถี่ไง เพราะฉะนั้นควรจะมีทีมงานที่คอยควบคุมอยู่ด้วยนะคะ อะไรที่ไม่จริงหรืออะไรเงี้ยก็ต้องใช้หลักทางกฎหมายมาจัดการบ้างเช่นเดียวกันนะคะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ